สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะเป็นไงบ้างทุกคนคิดถึงกันไหมเอ่ย คือวันนี้เราจะมาพูดในเรื่อง การเกลียดชังนะครับ อย่าว่าแต่ตาดีเกลียดชังผมเลยทุกคนเอ้ยตาบอดด้วยกันก็ยังเกลียดกันได้เลยเนาะ ก็ วันนี้ก็อยากจะมาบอกกับทุกคนว่า ผมเนี่ยอยู่กลุ่ม Messenger นะมา3กลุ่มนะครับผม กลุ่มรวมมิตรชังกลุ่ม ปลดทุกข์กลุ่มโดดเรียนนะ3กลุ่มนะผมถูกเด้งออกมาจากกลุ่ม ใช่ล่าสุดกลุ่มโดดเรียนดีดผมออกจากกลุ่มเรียบร้อยนะครับผม โดยผู้ดูแลเนี่ยน่าจะเป็นน้องไมมินนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องเพราะว่า คือข้อทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะทุกคน นะมันไม่ถูกต้อง เพราะเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดในกลุ่มเนาะ อันที่จริงแล้วเนี่ย Messenger เนี่ย ผมทำการ เขาเรียกอะไรทำการ customize หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็ไปเจอกับน้องคนหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อนะคนนี้อยู่ในกลุ่มโดดเด่นด้วย นะครับอายุเท่าไหร่ในผมไม่ได้ถามนะแต่ว่าเป็นรุ่นน้องผมแน่นอนแต่น้ำหนักนี่คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ45เป็นต้นนะเขามองเห็น นะตอนแรกเราก็กำลังคุยกันอยู่ดีๆนี่แหละครับนะ กำลังคุยกันอยู่ดีๆ คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็ เราก็ นะครับถูกเด้งออกมาจากกลุ่มเลยที่ว่า ไม่มีสาเหตุอะไร นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องจิดาภานะครับ นะ น้องจิดาภาเนี่ยน่าจะไปให้เขาลบออกนะครับแต่ คนนี้ผมขอเอ่ยชื่อได้นะเพราะนิสัยเขาจะเป็นแบบนี้ นะคือผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณทำกับผมแบบนี้ แล้วในอนาคตหรือว่า ต่อไปอ่ะ คุณไปทำกับเขาแบบนี้กับคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้นะ เพราะว่าเรา ก็คนเหมือนกันนะคือตัวผมอ่ะ ผมอยู่ในกลุ่มอ่ะผมก็ไม่ได้คุยหรอกนะ เพิ่งได้คุยเป็นครั้งแรกพอเราได้คุยปุ๊บเราก็โดนดีดออกมาจากกลุ่มโดย หาสาเหตุไม่ได้นะครับ หาสาเหตุไม่ได้มันเป็นยังไงต่อทีนี้ ผมก็ได้โพสต์ขึ้นเฟซนะครับได้เอาขึ้นเฟซว่า ใคร พอจะมีกลุ่ม Messenger ให้เราเข้าบ้าง นะ มันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า อะไรนะจะเกลียดอะไร จะเกลียดอะไรกันนะกันนะนู่นนี่นั่นผมก็ตอบกลับไปผมว่า ตอบกลับไปว่าอ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ว่าอย่างนี้ นะครับ ก็ ถ้าใครอยากฟังเรื่องอดีตแฟนต่อ ก็เดี๋ยววันที่1 มกราเจอกันเนาะประมาณน่าจะ6 โมงเช้าเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง ว่าผมจะอัปโหลดอดีตแฟนผมเนี่ยคลิปของอดีตแฟนผมเนี่ยขึ้น TikTok หรือไม่นะครับ ก็จะมาดู คำชี้แจงแล้วก็คำสรุปเนาะ ว่าผมจะยุติหรือว่าไม่ได้ยุตินะครับ ก็ อยากจะฝากไปที่น้องจิรภาอินสุยานะครับหรือว่าน้องไวมิ้นอะไรเนี่ยที่ติดตามผมบน TikTok หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ คุณอย่าไปทำแบบนี้กับรุ่นพี่คนอื่นๆนะ เพราะว่าถ้าคุณไปทำแบบนี้กับรุ่นพี่คนอื่นๆนะ มีหวังสังคมเขาก็จะประณามอะไรสักอย่าง นะครับสังคมเขาก็จะประณามเอาว่า เด็ก คนนี้ไม่ดีนะครับนิสัยเสียนะครับ คือเราตาบอดแล้วเนี่ยอย่าทำให้ตาบอดมันเสียเสียวงการ เสียชื่อเสียง นะครับเสียอนาคตเลยนะครับแค่นี้ มันก็ แย่กันอยู่แล้วนะยังจะแบ่งชนชั้นวรรณะกันเพื่อ อะไรนะครับผม แล้วก็คนที่ชื่อ HD จังหมักสังอะไรเนี่ย ผมไม่ทราบนะว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มโดดเรียน 2023 หรือไม่ นะแต่เอาเถอะนะ ในเมื่อคุณเตะหรือว่าเด้งหรือว่าดีดผมมองจากกลุ่มแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คนอื่นนะผมไม่รู้ แต่กับผมเนี่ยผมไม่ว่าอยู่แล้วคนในไม่รู้ด้วยนะ คือนิสัยเนี่ยมันก็การทำแบบนี้มันก็บอกอยู่แล้วว่า นิสัยพวกคุณเสียขนาดไหนนะครับ นะผมอายุ 25 นะครับในกลุ่มนั้นนะผมอายุมากสุดนะ ไม่รู้สิเพราะผมไม่ได้คุยกับทุกคนนะ อยากจะฝากไปถึงน้องอิง สุยานะจิราภาอินสุยาหรือน้อง ไมมิ้นอะไรเนี่ยนะแล้วก็ เฮ็ดดีจังหมักสั่งอะไรเนี่ยนะ ฝาก อยากฝากไปถึงมากๆเลย นะ อย่าให้พี่ต้องออกมาทำคลิปรอบสองรอบสามนะคือถ้าพี่ออกมาทำคลิปรอบสองรอบสามเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะหนู เพราะว่าเราก็เป็นคนตาบอดเหมือนกันทำไมต้อง เกี่ยงเอาคนโน้นคนนี้ออกจากกลุ่มโดยหาสาเหตุไม่ได้นะครับ คือตัวพี่เองก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะตัวพี่ก็อยู่เฉยๆนะครับ ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครก็แล้วกันนะ จะปีใหม่แล้วหัด ตัวเองใหม่หัด อะไรใหม่ได้แล้วนะครับผมจะสิ้นปีแล้วเนาะ เนี่ยนะก็อยากจะบอกกับทุกคน นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ YouTube ผมก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วเนาะก็จะพยายามลงคลิปที่มันไม่ไป discredit ของคนอื่นเขา นะเอามาลง ก็ วันนี้ก็ อยากจะออกมาเตือนแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายนะครับ ผมได้การ45 นาที แต่อยากจะให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า การที่เรา เอาคนอื่นออกจากกลุ่มเนี่ยหนึ่งเลยเราจะต้องถามสาเหตุเขาก่อนนะ ข้อแรกเลยสาเหตุมาจากอะไรนะครับทำไมเราจึงต้องเอา รุ่นพี่คนนี้ออกจากกลุ่ม นะครับ ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เราเข้าไปในกลุ่ม จะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับ เหยียดเราจากกลุ่ม แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปพูดต่อๆกันนะไม่รู้ไปพูดอะไรกันบ้างผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับ ก็อยากจะบอกว่า คนเน่าอ่ะถ้ามันเกลียดอะไรเนี่ยมันก็ได้สิ่งนั้นกลับมานะ อย่างที่สุภาษิตเขาบอกว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นนะครับผม ถ้าสมมติว่าพวกคุณเกลียดผมนะ สมมติว่าพวกคนในกลุ่มทุกคนเนี่ยเกลียดผมเนี่ยนะ สักวันหนึ่งคุณก็ต้องได้สิ่งนั้นกลับมานะครับ อยากจะบอกตรงนี้แหละว่ามันทำไม่ได้ นะครับ สังคมตาบอดเนี่ยหรือว่าสังคมพิการทางด้านสายตาเนี่ยสังคมผู้พิการทางด้านสายตาเนี่ย เป็นสังคมที่แคบนะครับ ซึ่ง เป็นสังคมที่แคบแล้วก็จะโดนดูหมิ่น เหยียดหยามแล้วก็ดูถูกง่ายนะครับผมก็คือหยามศักดิ์ศรีกันง่าย นะครับโดยเฉพาะตาดีนะถ้าเขาแบบ ไม่รู้วิถีชีวิตของคนพิการน่ะหรือไม่รู้ความเป็นอยู่นะครับก็จะดูถูกก็ได้ว่า เอ้ยพิการคนนี้มันนิสัยเสียนิสัยไม่ดีชอบไปว่านู่นนี่นั่นครอบครัวญาติพี่น้องตัวเองเปล่าเลย นะครับเปล่าเลย นะถ้าเราไม่หลักฐานเราก็สามารถยืนยันได้ เอาเป็นว่าพูดถึง น้อง อิน น้องเจดาภาอินสุยาแล้วก็น้องไหมมินแล้วก็น้องเฮดดีเฮดดีจังหมักสันนะ ถ้าเห็นคลิปนี้บน TikTok และ YouTube นะฝากนะฝากตรงนี้แล้วว่า อย่าไปทำแบบนี้กับรุ่นพี่คนอื่นเขา นะครับมันไม่เหมาะนะครับ ก็ผมฝากไว้เท่านี้เนาะฝากไว้เลย นะครับจากใจผมเลยนะครับจากใจผมเลยฝากไว้ นะอย่าทำเป็นอันขาดนะซึ่งมันไม่ work นะครับผมฝากไว้แค่นี้เนาะ ก็ อยากจะมาขอโทษผม ขอโทษขอโพยผมใช้ส่วนตัวมีนะครับ มาได้นะครับ หรือจะดึงผมเข้าไปในกลุ่มนั้นก็ดึงได้นะครับผม เพราะผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วนะ ฝากไปถึงน้องตีดาภาแล้วก็เฮดดีเฮดดีจังหวัดสั่งแล้วก็ หมายหมินด้วยนะ เรายังเป็นเยาวชนอยู่ลูก อย่าทำแบบนี้เป็นอันขาดนะจะบอกให้ เออ มันไม่ได้นะ มันไม่โอเค นะ สังคมตาบอดเรายิ่งแคบๆอยู่ นะครับ มันไม่ได้เป็นที่รู้จักเหมือนกับตาดี ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มันถึง9นาฬิกา54 นาทีอยากจะบอกไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็วันนี้ก็ขอสวัส